ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์วันนี้เรามีสิ่งพิเศษ มานำเสนอนั่นคือโฉมแรกของ Toyota Pickup Deluxe ปี 2026 ใหม่ล่าสุด มรดกของ Toyota ในโลกรถกระบะนั้นยิ่งใหญ่อลังการและด้วยรถกระบะรุ่นใหม่นี้พวกเขาตั้งเป้าที่จะยกระดับมาตรฐานอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เพื่อตัวรถเองแต่เพื่อกลุ่มรถกระบะขนาดกลางทั้งหมด หากคุณเป็นแฟนของความน่าเชื่อถือประโยชน์ใช้สอย และความหรูหราอย่างน่าประหลาดใจคุณคงอยากใช้รถคันนี้ต่อไป มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อน Toyota Pickup Deluxe ปี 2026 สร้างความประทับใจอย่างโดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็น Toyota ได้ปรับโฉมให้ดูทันสมัย โดยไม่ทิ้งหลักฐานที่แข็งแกร่งไว้ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวดุดันยิ่งขึ้น พร้อมการตกแต่งด้วยโครเมียมอันประณีตขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่น Deluxe ฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยบ่งบอกถึงพละกำลังใต้ท้องรถ และทำให้รถกระบะดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นบนท้องถนน ด้านข้าง Pickup Deluxe โดดเด่น ด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วสีทูโทน และซุ้มล้อที่บานออกอย่างประณีต มอบความลงตัวระหว่างความคล่องตัวแบบออฟโรด และความหรูหราสำหรับการขับขี่ในเมืองกระบะรุ่นนี้มีความยาว และกว้างกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย ช่วยเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสาร และยังคงความคล่องตัวอย่างเหนือชั้น รุ่น Deluxe มาพร้อมมือจับประตูโครเมียมบันไดข้าง และฝาครอบกระจกมองข้างและเป็นครั้งแรกที่โตโยต้าได้ติดตั้งไฟเลี้ยวแบบ sequential ไว้ที่กระจกมองข้างแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่เพิ่มความหรูหรา มาดูด้านหลังกันบ้างการเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินต่อไปฝาท้ายกระบะมา พร้อมระบบยกขึ้นไฟฟ้า และกลไกปิดแบบนุ่มนวลไฟท้ายเลดดีไซน์เต็มวงที่โอบล้อมด้านข้าง ให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวยามค่ำคืน คุณจะสังเกตเห็นว่าโตโยต้าได้ปรับปรุงกันชนหลังใหม่ ให้มีบันไดข้างในตัวช่วยให้เข้าถึงกระบะได้ง่ายขึ้นเรียบง่าย และเป็นที่รอคอย มานานและใช่แล้วรุ่น Deluxe มาพร้อมกับแผ่นรองพื้นกระบะแบบพ่นจุดยึดหลายจุดและช่องจ่ายไฟ 400 วัตต์ที่กระบะ โดยตรงเหมาะสำหรับเก็บเครื่องมือของแต่งท้ายรถ หรืออุปกรณ์ตั้งแคม ปะ ใต้ฝากระโปรงโตโยต้านำเสนอเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบเรียงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เป็นมาตรฐานให้กำลัง 278 แรงม้า และแรงบิด 317 ปอนด์ฟุตแต่ข่าวจริงคือระบบส่งกำลังไฮบริดใหม่ ที่มีเฉพาะในรุ่น Deluxe เท่านั้น เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริด 2.4 ลิตร ให้กำลังรวม 326 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล 465 ปอนด์ฟุต ซึ่งมากกว่าแรงบิดของรถกระบะขนาดใหญ่หลายรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Pickup Deluxe ให้ความรู้สึกตอบสนองนุ่มนวลและรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจสามารถลากจูงน้ำหนักได้สูงสุด 7,000 ปอนด์ และบรรทุกได้ประมาณ 1,650 ปอนด์ ซึ่งเพียงพอสำหรับนักเดินทางสุดสัปดาห์หรือสถานที่ทำงานขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันดีขึ้นอย่างมากด้วยระบบไฮบริดโตโยต้าอ้างว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 28 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถกระบะขนาดและสมรรถนะขนาดนี้การเปลี่ยนผ่านจากน้ำมันเป็นไฟฟ้านั้นราบรื่น และระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด จากการจราจรติดขัด โดยไม่รู้สึกรบกวน ภายในห้องโดยสารคือที่มาของชื่อ Deluxe อย่างแท้จริง โตโยต้าได้ปรับโฉมภายในใหม่ หมดจดด้วยวัสดุคุณภาพสูงดีไซน์ ที่พิถีพิถัน และเทคโนโลยีมากมายหุ้มด้วยหนังเทียมแบบ soft touch ทั้งแผงหน้าปัดประตูและคอนโซลกลางตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียม แท้ตามเส้นสาย และไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้าง